กลับเข้าสู่รายการ DigiLife DS นะครับช่วงนี้นะครับช่วง DigiLife Chat ครับผมเนี่ยได้รับเกียรตินะครับที่จะอยู่กับน้องๆผู้ชนะเลิศนะครับการแข่งขัน ICDL Student Competition ของปีนี้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปคุยกับน้องๆเนี่ยต้องมาคุยกันก่อนว่า ICDL เนี่ยคืออะไรนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาตรฐานของ ICDL มาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดเราจะวัดว่าใครสักคนเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะรู้จักมาตรฐาน IELTS หรือว่า TOEFL นะครับที่เวลาเราไปสมัครงานหรือว่าสมัครเรียนเนี่ยเขาจะต้องใช้ว่าเอ๊ะเราเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเก่งในระดับไหนได้คะแนนเท่าไหร่แต่ว่ามาตรฐาน ICDL เนี่ยแหละครับเป็นตัวชี้วัดครับว่าเราเก่งทางด้านดิจิทัลหรือว่าเก่งทางด้านคอมพิวเตอร์ขนาดไหนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกครับแล้วก็ในหลายๆประเทศเนี่ยใช้มาตรฐานตัวนี้นะครับในการชี้วัดแล้วก็รับสมัครพนักงานเข้าทำงานด้วยครับผมอยู่กับน้องๆ2คนนะครับที่ชนะเลิศการแข่งขัน ICDL ในระดับประเทศไทยแล้วก็กำลังจะได้ไปแข่งระดับภูมิภาคที่ประเทศสิงคโปร์เร็วๆนี้นะครับขอให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวปียมาศสมบันแพรนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ค่ะก็ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศนะคะICDL
ครับ
Digital Challenge 2017 นะคะ แล้วก็ได้เป็นAmbassador ด้วยค่ะ
อืมครับ
ส่วนผมก็ทัศพันธ์งามสมพรพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อก้างก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมอเอเชียเหมือนกันเรียนอยู่ที่ปีหนึ่ง
ครับ
สาขาบริหารธุรกิจคณะคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับคือเหมือนกับพี่อุ้มเลย
ก็เรียกว่าเรียนตรงสายกันทั้งสองคนเลยนะครับสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงสนใจเข้ามาสอบ ICDL ครับ
ก็เหมือนประมาณตอนแรกอะทางมหาวิทยาลัยเขาจะมีวิธีการคัด เกรดของเราก่อนอะไรประมาณเนี้ยว่าเออเกรดประมาณเนี้ยนะก็จะสามารถไปแบบไปแข่งอะไรเนี้ยแบบไปลุ้นเอา
ใช่ค่ะ
ครับ
เออไม่ใช่ลุ้นก็คือไปแข่งเอา
ฮะ
พอไปแข่งปุ๊บใช่ไหมครับเขาก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้แบบจัดเตรียมการซ้อมก่อน
ครับ
ใช่พอจัดซ้อมปุ๊บแล้วผมเนี่ยเออเป็นคนหนึ่งที่แบบ มาตรฐานได้ไง
ฮะ
ก็เลยได้มาเลย
คือมีพื้นฐานเรื่องคอมพิวเตอร์อยู่
มีพื้นฐาน
พื้นฐาน
จริง
แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆอ่ะมีในทาในวิชาเรียนนะคะมันจะมีเกี่ยวเนื่องกับตัว
ครับ
เกรดวิชาเรียนนะคะต่อเกี่ยวเนื่องกับตัว
ฮะ
ICDL เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยของเราค่ะมันจะมีศูนย์สอบ ICDL ด้วย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
นี่คืออยู่ปี3แล้วเนาะก็เลยแบบถูกผ่านมี
เป็นพี่แก่แล้ว
ใช่
<laughs> แต่น้องในปี1 เข้ามา
เพิ่งปีหนึ่งเอง
<laughs> ปีหนึ่งค่ะ
ก็ได้เข้ามา
ก็คือเข้ามาปุ๊บเรียนปุ๊บโอ้ไปเลยนะ
ใช่
ฮะ
นายก็เลย
โดนส่งมา
ส่ง
โดน
ส่งสอบ
มาเลย
ส่ง
ก่อนเลยแล้วก็ได้ที่1เลยด้วย
ใช่ ก็ได้เลย
นะครับ ICDL รอบนี้เนี่ยจริงๆเพิ่งจัดสอบเป็นปีแรกเองด้วย
ใช่สำหรับประเทศไทยปีแรก
ใช่ค่ะ
ฮะเพิ่งแข่งขันกันเป็นปีแรกนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แข่งอะไรบ้างครับใช้ skill ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง
ก็จะมีพวก Word คือแบบรู้จักโปรแกรม Word ใช่ไหมครับ
ฮะ
Word กับ Excel อะไรเงี้ยเป็นพื้นฐานเลย ทำกันพื้นฐาน
อันนี้เป็นมันเหมือนกับทุกๆคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ในยุคนี้เหมือนกับ
ใช่
ใช่
จบไปไม่ต้องจบหรอกคือแม้กระทั่งตอนเรียนเนี่ยก็ต้องใช้เป็นอยู่แล้ว
ใช่ก็ ต้องใช้เป็นแต่ว่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันแค่นิดเดียว
ฮะ ครับ
คือแค่5%เองมั้ง
ฮะ
ที่เหลืออีก95เนี่ยคือแบบโอ้โหทั่วกว้างขวางเลยอะไรประมาณ
ฮะ
มันจะมีฟังก์ชันที่เรายังไม่คุ้นตาอะไรอย่างเงี้ย
เนี้ยครับ
ครับ
ค่ะก็ มันสามารถรับ ตัว ICDL นะทำให้เรารู้ระดับมาตรฐานของตัวเองว่าอยู่ตรงไหนหรือว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะในระดับสากลโลกอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดหลายๆคนที่จบแล้วสมมติเรียนจบมา
ใช่
ทำงานแล้วฮะคือคุณผู้ชมที่จบมาแล้วก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศส่วนมากเนี่ยมีหลายๆงานที่ต้องใช้ Microsoft Excel
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนสมัครงานก็เขียนว่าใช้
่
Excel ได้ไหมเห็นว่าใช้ได้ดีใช่ไหมฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่ามันไปใช้ไอ้คำว่าดีเนี่ย
ใช่แล้วถ้า มันขนาดไหน
มันใช้ได้ ดีขนาดไหนใช่ไหม Excel จริงๆซับซ้อนมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมีหลายฟังก์ชันมีหลาย เครื่องมือที่เรายังไม่คุ้นแล้วก็ไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันที่เรายังไม่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ในฮะ
แบบประมาณว่าวิธีเนี้ยทำได้หลายวิธีแต่ว่าวิธีไหนที่จะประหยัดเวลาที่สุดอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อ๋อคือนอกจากจะทำได้ต้องทำได้เร็วกว่าคนอื่นด้วย
ก็ทำได้เร็วก็ดีครับอะไรประมาณเนี้ย
ต้องทำ ฮะ
บางตัวแบบคลิกนิดเดียวแล้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
ฮะ
ค่ะ
แบบบอกโอ้โหพิมพ์ยาวๆบางคนไม่รู้พิมพ์ยาวๆแต่บางคนแค่คลิกเดียวรู้ว่าเครื่องมือที่ทำอะไรคลิกเดียวก็เสร็จเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
เหมือนกับเรารู้จักหน้าตาของโปรแกรมดีรู้ว่าอะไรต้องทำอะไร
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ตัวอย่างของข้อที่ยากๆในที่เราสอบมา
โอ้ น่าจะอันนี้เป็นของ Excel ใช่ไหมคะ
Excel ครับ
Excel จะเป็นพวกฟังก์ชันนะคะ
ใช่
ฮะ
ฟังก์ชันบางเพราะว่ามันฟังก์ชันไม่ได้แบบทั่วไปที่เราแบบ ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบยากใช่
ครับ พอดกราฟเนาะหาสูตรคำนวณของอะไรอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าเป็นสูตรพวกนี้ก็อันนี้ละสบายละ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่เราจะทำงานอะไรได้
สูตรพื้นฐานที่เราใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้นอะไรเงี้ย
แปลว่าเรามีพื้นฐานเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เราฝึกซ้อมจากไหนครับ
ก็ต้อง
ก็ที่มหาวิทยาลัยอะค่ะจะเป็นจะมีอาจารย์คอยติวเตอร์ให้เรา
ฮะ
support
ได้ค่ะ
อ่ะมีสอบเรื่อง Word
ค่ะ
Excel มีอะไรอีกฮะใน
คือถ้าตอนเนี้ยจะคือที่ไปสอบที่ผ่านมาครับจะมีแค่2ตัว
ฮะ
Word กับ
ใช่
อ่า
Excel
นี่คือตัวหลักๆเลยนะ
ใช่ตัวหลักๆ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
Word กับ Excel แต่ที่จะไปเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยครับจะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งมา
ครับ คือ
จะเป็นอะไรนะ Collaborative
ไม่ใช่ Colab
เออ
Colab เป็น Google Drive ค่ะ
ฮะ
ค่ะตัวนี้ก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่า
ก็จะ
ใช่เพิ่งมา
ตอนนี้ต้องหาข้อมูล
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อที่จะไปสอบกับเขาได้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่นั่นก็จะมีเรื่อง skill ของ Word แล้วก็ Excel อยู่เหมือนกัน
ใช่
ใช่
เราเตรียมตัวที่จะไปแข่งที่สิงคโปร์อีกไม่กี่วันไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
กลางเดือนนี้ค่ะ
กลางเดือน
มั่นใจ
ก็มั่นใจนะแต่ผลไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงครับ
มั่นใจ
<laughs> นี่แข่งกันหลายแข่งกันแบบนี้คือระดับภูมิภาคนะครับหลาย
แต่ว่าคือแบบ
ใช่หลายประเทศ
ประเทศมา
7 ประเทศ
ค่ะ
ครับเล่าบรรยากาศในวันแข่ง
โหในวันแข่งนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมปีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นปีแรกเลยที่ไปแข่ง
ครับ
เอาง่ายคือเวลาลงแข่งอะไรเงี้ยครับผมจะไม่เคยลงเลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตเลย
ฮะ
ที่ลงพอไปปุ๊บ สั่นเลย
ฮะ
จะตัวจะสั่นเลยแบบ
นี่แปลว่าเรายังไม่ได้ผ่านแบบ
ใช่ไม่เคย
สนาม แข่งอะไรกันมาก่อนเนาะ
เป็นไม่เคยผ่านสนามเลยครับก็เลยเป็นครั้งแรกแล้วพอไปปุ๊บเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราติวมาเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่า
ฮะ ครับ อืม
เราจะทำได้หรือเปล่า
ฮะ
อะไรเงี้ย แต่พอเราได้ทำจริงๆก็ทำได้
ฮะ
สำหรับอุ้มก็โหเข้าไปแบบว่าสถานที่ใหญ่มากเพราะว่าตอนนั้นไปที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราค่ะศูนย์ราชการ
ฮะ
ก็มี ตอนเข้าไปปุ๊บก็ จะมีแบบ หน่วยงานจากรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะเป็นวิทยากรให้เราพูดถึงว่าตอนนี้เราก้าวสู่
ฮะ
Thailand 4.0 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
ใช่
ก็ ทำให้เป็นแรงผลักดันในจิตใจเราว่าแบบเราต้องทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย ก้าวไปสู่โลก
4.0แล้ว
ฮะ
ดิจิทัลให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วก็อาหารอร่อยมากค่ะ
เนี่ยบุฟเฟ่ด้วย
เป็นบุฟเฟ่ต์เลยอาหารอร่อยมากค่ะแบบดีมาก
นี่คือแข่งกันหลายมหาลัยเนาะที่แบบ
ไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ละมหาลัยวันนั้นก็คือต้องส่งตัวแทนที่ดีที่สุดของแต่ละมหาลัยเนี่ยเข้ามาแข่งกับเรา
ใช่
ตื่นเต้นด้วยค่ะ
ตอนแรกกลัวแบบ มหาลัยนี้น่ากลัวนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่คาดคิดว่า
ฮะ
เราจะได้ด้วย
ครับตอนนี้ก็มั่นใจแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจ
ครับเราอยากที่จะทำงานด้านสายคอมพิวเตอร์ด้านสายดิจิตอล
ใช่
จ้าค่ะ
อยากครับ
ถามคนใกล้จบก่อน <laughs> อยากทำอะไรครับอยากทำด้านไหน
โอ้รู้สึกแก่เลยค่ะ ก็เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็อยากทำโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็มี
ก็
skill เขียนโปรแกรมได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใช้สอบใน ICDL แต่หมายความว่า skill ที่เราทำได้เขียนโปรแกรมได้เขียนได้หลายภาษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ของน้องก้างครับ
ของผมก็เหมือนกันครับก็ที่มาเรียนก็อยากเป็น programming เหมือนกัน
อืม
อยากอันนี้โค้ดเหมือนกัน
ฮะ
มันก็เป็นความชอบผมว่า
ครับ
ชอบมาก็เลย programming เนี่ยคือใช่เลยประมาณนี้ครับ
ฮะ แปลว่าจริงๆที่เรามาสอบ ICDL ก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
คือ skill ก็ส่วนหนึ่ง
ก็อยากได้อันนี้ด้วยแหละรับรองมาตรฐานอะไรเงี้ยครับเวลาไปสมัครงานอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีความรับรองนะใช่มีน้ำ
มันมีน้ำหนักใช่ไหมฮะ
มีเอาเป็นอาวุธ
หนักว่า เป็น
ฮะ
เป็นอาวุธเกราะป้องกันเรา
อาวุธอ่ะ
นี่เรียกว่า
ในการสมัครงานได้
สนใจแบบว่าจาก ใจจริงตั้งแต่เด็กๆนะครับคือก่อนหน้านี้มีตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าต้องเรียนด้านคอมพิวเตอร์แน่นอน
อ๋อที่จริงก็มีอย่างอื่นด้วยนะแต่ก็ไปเรื่อยตามเด็กก็ไปเรื่อยครับมีหลายอาชีพที่อยากทำเลยแต่ว่า
ฮะ ฮะ ครับ แต่ตอนนี้เจอแล้วใช่ไหม
ใช่เจอแล้วก็นี่ดีกว่า
อืม ครับก็ในฐานะที่เราเป็นวัยนักศึกษาเนอะวัยรุ่นนะครับแล้วเราก็แน่นอนว่าคนกลุ่มนี้วัยเนี้ยใช้ดิจิทัลกันเยอะมากใช้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากฝากอะไรบ้างครับ
ใช่ ก็ในปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้ดิจิตอลกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ฮะ
ทั้ง Facebook หรืออะไรในโทรศัพท์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ก็นะครับในปัจจุบันเนี้ยเราควรที่จะเรียนรู้ดิจิตอลไอ้พื้นฐานไว้เพราะว่า
ครับ ฮะ
ประเทศไทยเราเนี่ยก็พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับทุกประเทศพัฒนาไปเรื่อยถ้าเราแบบไม่มีพื้นฐานเลย
ครับ ฮะ
เราก็จะตามคงจะตามไม่ทันแน่นอนเนี่ยอย่าง
ฮะ
ถ้าไปสมัครงานสมัยเนี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่รับรองได้เลยคือวุฒิบัตร
ฮะ
ไอ้วุฒิบัตรเนี่ยคือถ้าเรามีไอ้ตัววุฒิบัตรของ ICDL ตัวเนี้ย
ครับ
เราก็จะมีความอันนี้เลยทำงานเร็วแน่นอน
ฮะ
อย่างคนอื่นที่ผมบอกไปใช่ไหมครับที่บางคนต้องพิมพ์หลายอันแต่บางคนที่เรียนรู้อะไรเงี้ยก็จะอาจจะคลิกเดียวอาจจะพิมพ์แค่นิดเดียวเสร็จเลยก็คือจะทำอะไรได้เร็วขึ้น
ครับ อืม อืม
อะไรมันก็จะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
ครับ
คืออยากให้ศึกษาหาพื้นฐานทางด้านดิจิตอลไว้
หาพื้นฐาน ใช่
นะครับเมื่อก่อนในยุคผมก็ได้นะครับ ที่จะต้องมีเนี่ยก็คือพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้เนี่ยต้องมีพื้นฐานด้านดิจิตอลด้านคอมพิวเตอร์
ใช่ครับเหมือนเป็นอีกภาษาหนึ่งเลย
ครับ
ใช่ต้องเรียนรู้ไว้เลยแบบติดตัวไว้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เหมือนควบคู่กันไปอะไรอย่างนี้ทั้งภาษา
ครับ
ใช่
อังกฤษทั้งด้านดิจิทัลเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะอยากฝากถึงวัยรุ่นให้
อืม
สนใจด้านดิจิทัลเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะเพื่อ
อืม
พัฒนาทั้งตนเองแล้วก็ด้านของสังคมแล้วก็ประเทศชาติเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ประเทศชาติเนี่ยก้าวไปสู่ไทยแลนด์
ครับ
4.0
อืม
แล้วก็ อยากจะฝากว่าถ้าอนาคตของคุณถ้าคุณไม่กำหนดเองเนี่ยใครจะมากำหนดใช่ไหมคะ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากฝากอยากขอบคุณทาง ICDL Thailand นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นะคะที่ ให้การสนับสนุนขอบคุณอาจารย์ ปริญญาแล้วก็อาจารย์นานะคะแล้วก็
ใช่คุณมาก
อาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะที่ support ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในการมาสอบ ครั้งนี้แล้วก็ได้แชมป์มาก็อยากขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ก็นี้เป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะได้ไปแข่งระดับภูมิภาคที่สิงคโปร์วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับคุณผู้ชมส่งกำลังใจให้น้องๆเขาด้วยนะครับแชมป์ประเทศไทยแล้วแต่ว่ากำลังจะไปแข่งระดับภูมิภาคที่ประเทศสิงคโปร์วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับส่งกำลังใจให้น้องๆเป็นแชมป์ระดับภูมิภาคให้ได้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกับ DigiLife DS กันต่อครับ